ไปเดี๋ยวผมจะหาบ้านให้มันมีบ้านอยู่
สวัสดีครับ มาพบกับพวกเรานะครับ
ใช่เขาไปยังไง
ช่องพลายแบงค์วันนี้เราอยู่กับพลายดาวนะครับ
มีบ้านอยู่ โอเคโอเคได้ไงเดี๋ยว
นานๆแล้วครับนานแล้วไม่ได้เจอพลายดาวนะครับ
ผมไม่มีผม ไม่เพื่อนผมมีคนเดียว
ดูครับ
ผมไม่รับเพื่อน
มีลักษณะงาเด่นนะครับ
ผมไม่รับใครง่ายๆนะ
ถ้าไม่ตัดนี่โอ้โหลงพื้นเลยนะพี่น้อง
ตายอย่างนี้
นี่พลายดาวนะครับ แต่ไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่นะครับ
ไม่แกมึง
เพราะว่าหนักงา
ติดต่อเลย
<laughs> ดูแล้ว งาสวยมากเลยนะครับพี่น้อง
มึงติดต่อเลยดีกว่า ติดต่อเลยเดี๋ยวค่อยโทรหากู เนาะ สี่คนเดี๋ยวกูจะ
สมชื่อจริงๆนะครับพลายดาว ไม่เหมือนใครเลยครับ
ตำแหน่งหยัง
เห็นไหมครับ
กูก็จะต้อง กับเขาไปเลยเดี๋ยวกูสิมึงคุยกับมันเลยจะโค่นเราเดี๋ยวกูจะถามราคาคนอยู่ไหนก่อนว่าเขาขึ้นมันมีพักแบบไหนพักขึ้นเดียวว่าจะขึ้นสินะ
ดูครับ ดู ลักษณะนะครับ
ถามว่าเราพูดบอกราคา
หนักงามากเลย
แล้ว
อนุรักษ์งาไว้นะครับ เจ้าของไม่อยู่นะครับเจ้าของ
เอากูบอกเด้อ
ติดธุระอยู่บนบ้านอยู่ครับ ไม่กล้าเข้าใกล้นะครับให้อยู่ไกลๆก่อนนะครับ
บ อพี่กูขานเฮ็ด
ดูครับ
เอาไปบอก
มันไม่ค่อยใหญ่นะครับ
โอ้เอาปากกา ว่าทำไปงานหาเดิน
ว้าย ได้กลิ่นพลายแบงค์เราแน่ๆเลยเนี่ยทำใส่ผมด้วยครับพี่น้อง
เดี๋ยวเอาดู
โอ้โห งานยาวเฟ้ยเลยนะครับ
ไปครับ เดี๋ยวยังสิท่านนะ
ตัดเมื่อ
098
ไม่นานมานี่เองนะครับดูจะ ยาวลงพื้นอีกแล้วพี่น้อง
823
โอ้โห สุดยอดเลยนะพี่น้อง
7312พี่ไปแน่สุดรอสุดรอ ซื้อสุดรอ
โอ้ครับสวยนะครับสวยสวยมากๆเลย
สุดรอ สุดรอประมาณสุดรอ
ดูครับ สวยมากนะครับงา แน่ ทำใส่ผมด้วยครับพี่น้อง ขนาดอยู่ไกลนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ งาเกือบถึงพื้นเลยเนาะ นี่ครับ โอ้ย หนักแต่งานี่ก็สุดยอดเลยพี่น้องเลย อายุก็พอสมควรนะครับ แต่ยังแข็งแรงครับแข็งแรง สวยครับสวย ไม่ใช่ธรรมดานะครับ เห็นไหมครับ มีลายทุกตัวนะครับช้างพลายไม่ต้องพูดถึงนะครับ <laughs> ไม่ว่าเล็กว่าใหญ่นะครับ แต่ว่าอยู่กับควานนิสัยดีครับ สวยครับสวยงาอุ้มบาทเลยงาลงพื้นเลย ยอดเลยครับ งาเปิดสวย โอ้โห พลายแบงค์เราจะได้อย่างนี้ไหมเนาะ โอ้ พลายแบงค์เราก็ต้องออกไปอีกแบบนะครับเนี่ย งาเขาใหญ่มากเลยนะครับเนี่ยโอ้โห ดูครับโยนใส่ผมด้วย โอ้ โห ต้องอยู่ห่างๆครับโอ้มัดโซ่ยาวเลยครับ โซ่ยาวปล่อยกินหญ้านะครับ ไม่มีแขนนะครับช่วงนี้ ตอนนี้ก็ทำงาน ถ่ายรูปคู่กับแขกนะครับ สวยครับสวย โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ ไม่ใช่ธรรมดานะครับผม ถ้าควานอยู่คงจะได้ไปถ่ายทำใกล้ๆนะครับ สวยนะครับสวย ดูมาเกือบถึงพื้นเลยนะครับอีก ตัดเมื่อไม่นานนี้เองแต่ออกแป๊บเดียวเนี่ยออกจะถึงพื้นอีกแล้วพี่น้อง ดูลักษณะนะครับ
เปิดนะ
สวย ใช้ได้ครับโอ้โหกลางเลยเว้ย
เขาเปิดตัวไหน
โอ้กลางเลย ดู ปลายมือเรียวทุกเชือกนะครับ โอ้ น้องแบงค์เราก็สไตล์อย่างนี้เหมือนกันนะครับไป นะครับ <laughs> แต่แบงค์นี่ใส่ดีแล้วครับ <laughs> ทุกวันนี้แบงค์นี่ใส่ดีนะครับไม่โยนของใส่นะครับ <laughs> ดูห่างครับดูห่างครับ ควานไม่อยู่ไม่เข้าใกล้นะครับ อันตรายครับ สุดยอดอลังการเลยนะครับ โอเคนะครับพี่น้องแค่นี้ก่อน <laughs> ทำใส่แล้วสวัสดีครับผมสวัสดีครับ